Hi ภูมิแคม สวัสดีครับ And today we're with น้องอาร์ตี้เอาละฟังให้ดีแล้วผมก็คือ
อาร์ตี้
The purple jacket and the green, so hip hop. Wow, so lit.
Solid เอาจะพูดเลย
ใน stage ต่อไปนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับ ถึงแม้ว่าขาน้องอาร์ตี้จะไม่ไหว แต่ว่าใจพวกพี่และใจน้องอาร์ตี้สู้เสมอ
ถูก ต้องครับ โอเค ทุกคนรอติดตามชม ผมฝากเพลงติดติ้วของเราสามคนด้วยครับแรปเปอร์ของบ้านบูบี
ครับ Oh my god เขากำลังเล่นอะไรอยู่
ฮะ เด็กติดเกมอะ สมัยก่อนที่เล่นอ่ะ มันมี Town Hall ถึงแค่เลเวล10แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีถึงเลเวล17แล้ว แล้วเราก็อัพมาเรื่อยๆ จนมันกำลังจะเป็น16แล้ว
โอ้โห
ง่าเห็นไหมล่ะ
ต้องเรียกว่าเป็นเกมเมอร์ตัวจริงเสียงจริงจริงๆ
เขาเรียกได้ว่าคนที่เล่นนี่ก็คือไม่ค่อยจะเด็กแล้วนะ
แล้วก็ <laughs> ลุควันนี้ก็เป็น ฮิปฮอป เรียกว่าค่อนข้างจะ old style ที่เป็นยุค 2000 ต้นที่แต่งตัวฉูดฉาดครับ ผมคอมเมนต์ได้ไหม โอ้ ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เรา จะซ้อมร้องกันนะครับ ก็ตอนนี้รอเพื่อนๆแต่งหน้าก่อน
กำลังทำผมใหม่อยู่นะฮะ เพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนชุดครับผมแล้วของผมมันไม่ใช่กระดุมข้างหน้าไง มันต้องใส่แบบใส่ทับลงไป
เออ
แล้วแบบว่าเราทำผมทรงนี้ด้วย มันก็เลยไม่สามารถหลีกเลี่ยงในการที่มันจะ
บึ๊บ
บึ้บได้ฮะ ก็เลย กำลังทำให้พี่เขาเอ้ยทำให้พี่อะไรล่ะ พี่เขากำลังทำให้อยู่นะครับ
แป๊บมา
ฟังให้ดีแล้วก็ผมนะคือ Arty now on the beat rap that's in the party out it yeah ไม่ได้เป็นแค่ไก่อ่อนแล้วมาฟังผมแรปก่อนไม่ได้คิดแต่คนในใจว่าดียังไงก็
On.
move on yeah move on groove on the beat ที่มึงคิดและไม่สิทธิ์ที่จะฉีกด้วยสไตล์ที่มันเล็ดก็จะเฟลลองตอนเช้า keep your eyes on this.
Can you send me boba tea? Raise up, call me Poom Ten. Don't get dizzy, keep up with me. All the cutie bunny. Bye.